สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวนะครับกระบะตอนเดียวนะครับรุ่น STD นะครับหรือรุ่น Standard นะครับตัวนี้เป็นตัว 4x4 ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 697,000 บาทนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ diff lock ไฟฟ้าด้วยนะครับทำให้การขับขี่นะครับสามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับถึงแม้ตัวนี้นะครับจะเป็นกระบะตอนเดียวนะครับแต่เราก็ได้เปลี่ยนชุดหน้านะครับเป็นชุดหน้าในส่วนของชุดหน้า Y นะครับเอามาอัปเกรดใส่ในส่วนของรถ Ford ตัว Next Gen XL ของเราตัวนี้นะครับตอนเดียวของเรานะครับตัวนี้กันชนหน้าเท่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเราเอากันชนนะครับมาใส่เข้ากับกันชนหน้าเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับมาพร้อมกับในส่วนของด้านข้างนะครับที่เป็นสีของดำด้านนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เราได้เพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกเข้ามาด้วยนะครับรุ่นรถเดิมๆยังไม่มีให้สำหรับตอนเดียวของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนจุดต่อมานะครับไฟหน้านะครับที่โดดเด่นมากๆเลยเราได้เพิ่มเติมในส่วนของเส้น LED ที่เป็น C-clamp ตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัวรถของเรานะครับตัวนี้ก็เหมือนกับดวงตาของเราเลยนะครับทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับเวลาขับขี่ไปไหนมาไหนคนก็จะเห็นเส้น daytime ตัวนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยสำหรับเส้น daytime มาในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบ FORD นะครับเป็นสิ่งที่อยู่ในส่วนของชุด Y นะครับเราได้ใส่อัปเกรดเพิ่มนะครับครอบเข้าไปในส่วนของกระจังหน้าเดิมนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับก็ทำให้ตัวรถที่ดูธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดาเมื่อมีการตกแต่งเข้ามานะครับจุดต่อมานะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีคำว่า Y ด้วยนะครับตัวนี้มีสกรีนตัวอักษร WILD นะครับตัวนี้นะครับ ที่ติดในส่วนของด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของยาง Monster AT3 นะครับตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับถนนลูกรังนะครับก็สามารถใช้งานได้ในไร่ในสวนก็สามารถใช้งานได้และที่สำคัญนะครับขอบ 16 แก้มยางหนาๆนี้นะครับเหมาะกับการบรรทุกด้วยนะครับเพราะคันนี้ของเรานะครับมีการติดในส่วนของคอกนะครับเพื่อสำหรับใช้งานในการบรรทุกเลยนะครับ กระจกมองข้างของเราตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับแล้วก็บริเวณกระจกตรงประตูนี้ก็สามารถบังคับจากภายในได้ก็เป็นออโต้ให้นะครับ คิ้วกันสาดนะครับที่เราตกแต่งให้นะครับแล้วก็ในส่วนของครีบฉลามเดิมๆจากโรงงานของเราเลยนะครับ รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยและที่สำคัญฟิล์มของอันติดเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยนะครับบันไดข้างนะครับตัวรถเดิมๆนะครับตัว standard ของเรานะครับ STD ตอนเดียวยังไม่มีบันไดข้างนะครับตัวนี้เราได้ติดบันไดข้างตัวของ LM นะครับเพื่อการใช้งานนะครับเวลาก้าวขึ้นรถนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นและที่สำคัญเพิ่มความดุดันเพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถของเรานะครับและที่อันบอกไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับคอกนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุนะครับที่เคลือบมาอย่างดีนะครับไม่เป็นสนิมแต่อย่างใดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวราวบันไดข้างตัวนี้นะครับบาร์เหล็กเดิมๆจากโรงงานเลยเผื่อว่าเราเอาไว้มัดของนะครับมัดสัมภาระนะครับเผื่อเราต้องการคุมผ้าใบเราก็สามารถมัดกับตัวนี้ได้นะครับเรียกว่ารองรับการใช้งานเลยที่สำคัญคันนี้นะครับเราได้มีการใส่แหนบ3แผ่นนะครับทำให้การบรรทุกของเรานะครับจากเดิมๆรถเดิมๆของเรา 1.2 ตันนะครับสามารถบรรทุกได้มากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคอกเนี่ยนะครับทางอั๋นนะครับจดทะเบียนให้ลูกค้าใช้งานไปถูกต้องนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าแล้วเราเจอด่านนะครับจะโดนเรียกตรวจไหมเราทำแบบถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับส่วนตัวแหนบนะครับเราก็มีวิศวกรในการเซ็นรองรับนะครับทุกอย่างถูกต้องใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบรรทุกลูกปาล์มนะครับบรรทุกทุเรียนนะครับหรือขี้ยางก้อนยางต่างๆนะครับเรียกว่าพร้อมการใช้งานในไร่ในสวนเลยนะครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายของตัวรถไฟท้ายของเราโดดเด่นมากๆเลยเราได้อัปเกรดนะครับในส่วนของไฟท้าย LED เพิ่มตัวนี้เป็น LED ครบ step เลยนะครับแบบครบ step ปกติแล้วก็คือจะอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับตัวรถตัวท็อปเท่านั้นนะครับแต่คันนี้นะครับเราได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4x4 มีอะคริลิกคำว่า 4x4 ด้วยนะครับตัวนี้โลโก้เดิมๆจากทาง Ford นะครับตัวนี้ที่เปิดฝาท้ายของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ liner ของเรานะครับตัวนี้พื้นด้านหลังของเรานะครับตัวนี้เรารอการใส่ liner อยู่นะครับแต่เรามี liner ให้ด้วยเป็นของแท้จากทาง Ford เลย Ford เราขยายฐานล้อกว้างขึ้นนะครับก็ทำให้บรรทุกของได้มากขึ้นนะครับตัวโป่งซุ้มล้อตัวนี้นะครับเราทำให้มีขนาดเล็กลงเพื่อที่พื้นที่ในการบรรทุกนะครับหรือลูกค้านะครับไม่ว่าจะวางไม้พาเลทนะครับวางตะกร้าผลไม้ต่างๆก็สามารถทำให้บรรทุกได้มากกว่าเก่าด้วยนะครับเรียกว่ารองรับการใช้งานแบบสุดๆไปเลยนะครับสำหรับกระบะตอนเดียวของเรานะครับด้านท้ายของเรานะครับเราได้ติดในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้ก็จะมีรองเบ้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าคู่ไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับและคันนี้มาพร้อมกับ ในส่วนของเดี๋ยวเราจะมีติดในส่วนของเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ เรียกว่าครบพร้อมการใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวตอนเดียวของเราเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันนะว่าเฮ้ยเป็นรถรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นตอนเดียวภายในจะมีอะไรบ้างนะครับหน้าจอจะมีไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากในส่วนของพวงมาลัยเลยนะครับของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้แล้วกุญแจก็เป็นกุญแจแบบรีโมทให้ด้วยนะครับตัวนี้ถึงแม้ตัวเริ่มต้นนะครับไฟหน้าของเราก็เป็นแบบออโต้ให้ท้องฟ้ามืดนะครับไฟหน้าสว่างเองอัตโนมัติท้องฟ้าสว่างไฟหน้าปิดให้เองนะครับปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้นะครับ เปิดปิดเองได้เลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แสดงการใช้งานต่างๆนะครับ ได้เลยสามารถปรับเลือกค่าเองได้ หน้าจอกลางของเรานะครับ เหมือนแท็บเล็ตเอามาวางเลยนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว แบบทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้ความชัดความสว่างที่ดีมากๆ ไม่แยงตาผู้ขับขี่ และก็ผู้ที่นั่งอยู่ในรถนะครับ เกียร์ของเราตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ แบบเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับ มาพร้อมกับ diff lock ไฟฟ้าตัวนี้นะครับที่ทำให้ลูกค้านะครับสามารถตะกุยขึ้นนะครับจากอุปสรรคต่างๆ การใช้งานในไร่ในสวนนะครับในพื้นที่ทุรกันดารนะครับ แล้วก็ตัวรถของเราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับ 2 ขับ 4 นะครับ รอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้คือประโยชน์ของตัว 4x4 ของเราเอง ลูกค้าเลือกใช้งานกันมาก ๆ เลยนะครับ และตัวเบาะนะครับเดิมๆเป็นเบาะกำมะหยี่เราได้มีการทำเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแบบสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าภายในของเรานะครับถึงตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เราก็ใส่ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เลยนะครับ รวมถึงตัวรถเรานะครับที่มีการตกแต่งแล้วนะครับ ออกมาแล้วสวยงามโดดเด่นเท่แบบพร้อมขับเลยนะครับ คันนี้นะครับเรานำไปส่งให้ลูกค้าถึงที่หน้าบ้านนะครับ ลูกค้าพร้อมขับขี่พร้อมใช้งานนะครับ อย่างที่อันบอกนะครับ เรื่องคอกเราลงเล่มให้นะครับ เรื่องตัวรถนะครับเราลงแจ้งประกันให้คุ้มครองให้ทุก ๆ อย่างเลย ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาโทรหาอันเข้ามานะครับ 085-055-5985 อันนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็นำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปว่าอันจะรีวิวรถฟอร์ดหล่อๆเท่ๆแบบคันไหนกันนะครับ สวัสดีครับ